แจกสูตรเยลลี่น้ำผลไม้นมสดครับทุกคน หน้าร้อนมาแล้วนะครับ มาทำเมนูเย็นๆสดชื่นไว้กินกันครับผม ใช้ผงเยลลี่แบบไหนนะครับ ให้เนื้อเด้งนุ่มเหนียว ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ สูตรวันนี้พี่บิ๊กใช้ผงเยลลี่แคราจีแนนตรา
เจลล่าซองนี้เลย
ขนาด 25 กรัมครับ เพราะว่าจะได้เนื้อเยลลี่ที่เหนียวเด้งนึบๆเซตตัวไวหากเซตตัวแล้วนะครับใช้ไม่หมดนำกลับมาละลายได้ใหม่ด้วยครับผมและที่สำคัญนะครับ มีตราฮาลาลชาวมุสลิมทานได้ครับผม ใส่ลงไปในน้ำตาล 200 กรัมนะครับ
คนให้เข้ากัน
นำมาเทใส่น้ำสะอาด 3 ลิตร คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาต้มได้เลยครับผมในระหว่างการต้มเนี่ยก็คนตลอดนะครับทุกคน คนจนกว่าส่วนผสมจะเดือดครับ จากนั้นนำส่วนผสมมาแบ่งเป็น 3 ส่วนให้เท่าๆกันนะครับผม แล้วใส่ไซรัปน้ำสตรอเบอรี่นะครับ น้ำแอปเปิลแล้วก็น้ำส้มลงไปอย่างละ 100 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็นำมาเทใส่ขวดนะครับทุกคน 1 ขวดเทใส่ 75 มิลลิลิตรนะครับ เทให้ครบเลย แล้วก็พักไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัวดีหรือใครจะนำเข้าแช่ตู้เย็นก็ได้เช่นกันครับผม เมื่อเซ็ตตัวดีแล้วนะครับก็จะได้เนื้อเด้งๆเหนียวๆหนึบๆแบบนี้เลยครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าเด้งหนึบดีมากๆเลยครับ จากนั้นก็เทนมสดลงไปให้เต็มทุกขวดเลยครับ ปิดฝานำเข้าแช่ในตู้เย็นนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปจัดผงเยลลี่ตราเจลล่ามาทำแบบพี่บิ๊กได้เลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับและที่สำคัญทำได้หลากหลายเมนูด้วยครับผม